สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ในช่วงสุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีการประชุมธนาคารกลางโลกนะคะ ซึ่งจะมีผู้ว่าการธนาคารกลางของหลายๆประเทศเนี่ยมามาประชุมร่วมกันนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายในเรื่องของนโยบายการเงินนะคะ ซึ่งก็จัดที่แจ็คสันโฮลนะคะ ก็ประชุมตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ สำหรับประเด็นที่ จะพูดถึง ในการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพของนโยบายการเงินนะคะ ว่า จะดูในลักษณะที่การส่งสัญญาณล่วงหน้านะคะ อย่าง ธนาคารกลางอาจจะบอกไปเลยว่า จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับต่ำเป็นเวลานานเท่าไหร่เท่าไหร่ อาจจะหนึ่งปีสองปี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างนี้ก็คือ เป็นการส่งสัญญาณล่วงหน้านะคะ หรือว่าในเรื่องของการใช้มาตรการอัดฉีดนะคะ ก็คือดูว่าอันไหนมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะคะ สำหรับการประชุมธนาคารกลางโลกในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทางธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยก็คงจะ อาจจะนำไปใช้นะคะว่าประเทศไหนที่จะเหมาะกับการทำแบบไหนนะคะ ซึ่งบางครั้งการส่งสัญญาณบอกล่วงหน้าเนี่ยมันก็อาจจะมี มีประโยชน์นะคะ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาอัดฉีดเงินก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่ากำหนดเป็นแนวทางให้นักลงทุนได้ทราบนะคะ หรือว่ากำหนดแนวทางให้ธุรกิจภาคเอกชนได้ทราบ ส่วน ราคาทองคำนะคะ ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ โดย ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้ทองได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของจีนนะคะ แล้วก็ยูโรโซนออกมาดี ก็เลยทำให้มีความต้องการทองคำมากขึ้นนะคะ แต่ปัจจัยกดดันก็ยังเป็นเรื่องของเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วนเงินบาทในประเทศเมื่อวานนี้ก็อ่อนค่าลงมามาก แต่วันนี้ก็มีแนวโน้มที่กลับมาแข็งค่าขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาในช่วงบ่ายก็มี จี ดี พี ไตรมาสสองของเยอรมันนะคะ ที่ออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว วัน คิว แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วรัฐมนตรีคลังของเยอรมันก็พูดว่ามีสัญญาณว่า อี ซี บี จะขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้น นี่ก็เป็นการออกมาพูดของรัฐมนตรีคลังของเยอรมัน ส่วนในช่วง คืนนี้นะคะ สามทุ่มก็จะมีการประกาศยอดขายบ้านใหม่เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันแรกของการประชุม ธนาคารกลางโลกนะคะ ที่แจ็คสันโฮล เรามาดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาก็แกว่งตัวอยู่ในลักษณะ sideway up นะคะ เราก็ยังมองว่ามีแนวโน้มที่ยังจะปรับขึ้นต่อได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มาลงมาเนี่ย ก็จะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นขึ้นต่อได้นะคะ ส่วนแนวรับวันนี้นะคะ ก็มีที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ก็ยังให้ trading ในกรอบนะคะ ถ้าอ่อนตัวลงมาก็ซื้อ ถ้าราคาเพิ่มขึ้นใกล้แนวต้านก็ขายนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ